มา
พอไหมพอไหม
พร้อมครับมาสามสองหนึ่งมากล้องนี้นะครับยิ้มจ้าสามสองหนึ่งมาเลยครับขอกดไลค์หน่อย เยี่ยมสวยงามขออีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่งสาม
ไอ้ควาย
เฮ้ยเจ้าสาวทำเหมือนคนอื่นเขาสิเขาทำอะไรนะ
สอง
กูไม่ใช่เจ้าสาวนะไอ้ควายโยกเจ็บกูนะเนี่ย
งานนี้สนุกเนาะ
ไอ้แม่เย็ดช้างเย็ด ไม่ใช่ความจริงเลยมาแต่งอย่างเงี้ย
เอามาด่าเมียกูซะแล้ว เออ
โอเคมาครับ
จำชุดไม่ได้ซะแล้ว ทำอย่างนี้ขอให้ตายเร็ว
สามสองหนึ่งยิ้มนะครับมองกล้อง
ชีวิตจริงเราเป็นคนดีไม่เคย
สวยครับขอบคุณครับ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ้งตำรวจขโมยทองเจ้าสาวแล้วครับ
ไอสัตว์ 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 จะบอกจริงพี่โน่นมีเพื่อนตำรวจเยอะ
เชิญครับเชิญครับเชิญหน้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปใส่ซองข้างหน้าก่อนนะ
ไปไปใส่ซองครับ
ไม่กูไม่ใส่หรอก
เรามาดูกันว่ารัตนาจะใส่ซองกี่บาทนะครับ
ไอ้แม่เย็ดจะบอกกับพี่โนดชีวิตจริงไอ้ยิงมึง
ตื่นตีสี่เลยไงแล้วแบบ
ไปไปไป
งอนตั้งแต่บนบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราก็อยากรู้ว่ารัตนาเขาใส่ซองกี่บาทครับ ไป
ฉันไม่ใส่นะ
เฮ้ยเป็นนางฟ้าเลย
ไปข้างหน้า
อุ้ยสวัสดีค่ะ มานาน
ไอ้แม่เย็ด
มาหนามาจากเมื่อคืน
ด่า
กูจะบอกให้พี่โนดยิงมึง
ด่าทำไมครับ
จำไม่ได้เลย
มึงยุ่งกับเรื่องของเรานี่ดูสิเนี่ย
ใช่ครับตั้งกันมาก่อน
ขอตังค์
ข้างหน้าครับข้างหน้าครับ ข้างหน้าครับ
มึงไม่ต้องลงมานะพระสงฆ์รู้แล้วคุยกับตำรวจแล้วเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ด้านหน้าครับด้านหน้าครับเดินหน้าครับ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เดี๋ยวชีวิตจริงบอกแน่เลยพี่โนด
คือปรากฏว่าวันนี้มางานแต่งทนายโนบิเมียป่วย ดูให้สังเกตเมียต้องพยุงผัวตลอดเวลาเลย
อย่าอย่าให้หมอถือไม่ได้
ป่วย
ให้แกปล่อยธรรมชาติ
อ้วกตั้งแต่เที่ยงคืน
แกประคองนมแกมองแกเศร้า
ดูนะขนาดเมียเมียผมไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
แกกลัวไอ้เนี่ยแกจะกลัวแต่ไอ้เนี่ย
ว่าขนาดเมียเมียเมียไม่ไปแต่งหน้าหน้าหน้าเอาไหมฮะ
คืออะไรนะงานนะป้าเกิดไปแล้วนะอันนี้เราสองรายที่สอง
ที่ไหน
ก็เมื่อคืนนี้กล้องอยู่โอ้คุณหมอหมอเอ่อไม่ได้ชาร์จแบตมากน่าจะต่ออันนี้แหละคือค่าหมดอันเนี้ยได้มาสองสามไลฟ์สามแบตเพราะเมื่อคืนหมอไม่ได้ชาร์จให้ป้าไง
ป้อง โอ้โห โอ้โห ป้อง
ไปซื้อเสื้อตลาดนัดกันเมื่อคืน
กลิ่นโรงงานเลยพี่
พี่ก็ไม่บอกก่อนว่าจะกลิ่นโรงงานเลย
เดี๋ยว
ป้ามานี่มานี่ป้า
เย็นเนี้ยเราต้องไปขอนแก่นนะ
ก็กะว่าเสร็จจากนี้ผมเก็บที่ไหนผมไปรับงานที่เหลือแล้ว
งานไหน
ทีมงานทีมงานโหลดฟุตอยู่ที่
แต่ว่าเดี๋ยวผมว่า ต้องแวะเข้าไปดูโรงโรงงานโรงงานก่อน โรงงานคอนแก่นโรงงานน้ำน้ำน้ำปลาร้าจะไปไหม
คุณหมอ
ขอนแก่น
ป้าพวกนั้นเขาอยู่โต๊ะแล้วก็ดีทีมีหมดสามโต๊ะนะแล้วก็อยู่อยู่กลุ่มเดียวกันนะ
อำเภอเมือง เดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของโรงงานผมไป
แต่เราอยู่กลุ่มตรงนู้นเดี๋ยวให้หมอดูแลเอง เขาก็จัดคนตาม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 โต๊ะ
น้ำปลาร้ากัญชา
เออ
อ้าวเอาอีกแล้ว
คือเป็นบีทีเหมือนกัน
เข้าทางเข้าทางอีกแล้ว
แต่เราจะไม่ได้อยู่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 โต๊ะคุณหมอไง
เข้าทางป้องเข้าทางป้อง
เฮ้ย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 อย่ากอดเอวอย่ากอดเอวอย่ากอดอกอย่ากอดอกผู้หญิงแต่งให้
เออเป็นบีทีหมดเลยของเราอะ เดี๋ยวเขาจะตัดคนให้ว่าโต๊ะนี้อยู่กี่คนกี่คนมีใครบ้างเมื่อ
smart smart
ไม่ได้อ่อน
วานป้าดูแผนผังของเขาทำเมื่อวานแล้ว
วันวันนี้ตั้งใจหาเรื่องอย่างเดียว
อะ มามามาป้า
เพราะ
เลย
ป้ามาถ่ายงานกับผมนี่ก่อน
ว่าป้าน่าจะอยู่กับ
ไม่ตายละ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อาจารย์หมออะ
เจ๊จ๋า
มาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเราอยู่โต๊ะเดียวเรากัน
เรียกอะไรอย่างนี้กันล่ะ
มีโย
มาเงี้ยมาเงี้ย
มีโยมี
ไอ้สัส
พี่นุ้ย
เดี๋ยวจะบอกพี่โนดเลยเนี่ยเพื่อนตำรวจเยอะเลย
มีโกตองแล้วก็นุช เรา
ป้าสวัสดี
อะอะ
เขาบอกจะแอบยิง
อามอามอามเข้ามาหน่อย
ตามเร็ว
เข้ามาเข้ามาแป๊บหน่อยถอดแมสถอดแมสถอดแมสโอเค
น้องเบียร์อยู่ไหนอะ
เอาไง เราสองใช่
เอาละครับสี่สามสองมา
วันนี้นะฮะผู้สร้างความภัยพร้อมด้วยน้องอาร์ม
สี่เองอะ อันครบแปดไปเลย เออใช่ใช่
วันนี้
สองคลิปนะ
เราได้เป็นที่รังเกียจเขาเชิญป้ารัตนาน่ะ
ใช่
มาเป็นที่รังเกียจในงานแต่งของทนายโนบิเนี่ย
สาม
นี่เป็นเป็นเพื่อนสาวครับ
คือสวัสดีครับคุณครับ
ไอ้สัส
วันนี้
เดี๋ยวกูจะบอกกับพี่โนดเลยนะมึงไม่ต้องห่วงเลยนะ
เขาแต่งตัวตั้งแต่ตีสามเพื่องานนี้โดยเฉพาะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วย
ยังไม่ได้นอนเลย
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องแต่งควายแต่งควยแต่งปาก
อันนี้คือเพื่อนเจ้าสาว คุณนุชคือเพื่อนเจ้าบ่าว
ไม่จริงเลยนะชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนี้
น้องอาร์มเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
ครับ
ป้ารัตนาเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ครับ
ส่วนพี่น้ำฟ้ากับหมอปลาเป็นผู้ใหญ่
ใช่
ทางฝ่ายของลูกต่างนะครับ
ใช่
วันนี้เรามางานน้องมาร่วมความยินดี
หน้าด้านไอ้หน้าด้านไอ้หน้าด้าน
งานแต่งน้องนะก็วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆนะวันหนึ่งนะครับ เป็นวันดีมาก
อ้าว สับแล้วฮะ สับแล้วฮะ สับเริ่มสับ
นี่แหละจะพระสงฆ์สั่งมาให้ตายเลยกูคนประเภทนี้
หลายๆคนไม่เคยเห็นหมอปลาลุกลุกนี้เลย
ใช่ใช่ปกติผมไม่ชอบรูปนี้นะฮะเพราะว่า อุ้ย
วันนี้ก็ที่ที่พิสารก็มาในแนวเสียไม่ใช่ว่าเราแย่
ไม่เห็นมันตอนเช้าตกใจ
ชี้มานี่เนี่ย ไม่ไม่ชี้แกเราชี้ชั้นนี่เนี่ยเอาที่ใส่พอดีพอดี
อันนี้หมอปลานะครับโอเควันนี้โอเค
เมื่อกี้ที่ร้อนโยกนะเหมือนด้าน
เฮ้ย คุณเตรียมความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์งานเนี้ย
ไม่ต้องมาสะกิดกูละไอ้ควายหน้าด้านไอ้หน้า
มึงเอาชื่อกูเรื่องกระโปรงแล้วมึงไงทีมึงนุ่งเกงมึงไม่นุ่งกระโปรง
เขาเตรียมความพร้อม
จ๋อตัวเอง
อ่าตอนนี้
ขอเมียให้แล้วครับผม
เดี๋ยวหนูลงอันนี้
ไม่มีละ
อันนั้นอะเออเอารถเปล่า
เขาไม่ได้เอาเขาทำเมีย
กระบวนอะ
กูไม่มีจิตใจที่จะขอใครเด็กไร
โอเคฮะ
เอ๊ะป้าไม่ได้เอานี่มาด้วย
เออแต่ปรากฏว่าวันนี้ป้ารัตนาแกลืมฟันปลอมมาด้วยครับลืมฟันปลอมมานะฮะ
แต่สำรองอยู่ข้างบนเนี่ยลืมถือมา
อารมณ์เสียนิดนึง
ป้าอย่ายิ้มเยอะ อย่ายิ้มเยอะนะป้าอย่ายิ้มเยอะ
กูไม่ได้ยิ้มนะไอ้หน้าด้าน
เออ
เดี๋ยวพี่โนดก็จะสั่ง
โยเดี๋ยวไปเอาใหม่
น้องบอกไหน
นิดเดียวเดินนิดเดียวเกาะแขนผมอะล้มไปแล้วนะเดี๋ยวเจ๊ล้ม
อะป้ามา
พระจ๋าไอ้หน้าได้ไอ้หน้าดานทั้งหลายพระทำโทษอย่างหนัก
ป้ามา เออเออป้ามาป้ามา ป้ามาเร็ว
มาพี่เดี๋ยวมาตอนสิบโมง
เดินมา
นั่นแหละไม่ต้องบอกมืออย่างนี้เฮีย
ขึ้นมาไฟเดียวกับ เมื่อวานเพราะว่ามัน
มาเดินเร็วๆเดินมาเดินมาเดินมา
มันเห็นตอนที่โดน ตอนที่โดนมารับอะเอาไปแล้วรีบเดินทันเขาไป
เอออาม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 เอออามมานี่เลย
ช่วย
อามอามจับอามจับไว้
สัตว์ตาย
อามจับไว้อามจับไว้
เดี๋ยวเจ๊
กูรู้ชีวิตจริงในบ้านมึงนะ
เออเออ ดีดีๆ ไม่ด่า
พี่โนดเป็นตำรวจ
ไม่ด่าไม่ด่า
จำเอาเดินเอา
ให้เรียบร้อยเรียบร้อยไม่เอา
ข้าบอกให้ด่ากูที่ไร้กลับ
มาอยู่ใกล้อ่าคุณหมอเลยน้องอามเดินมาตรงนี้เลยน้องอาม
ซ้าย
พี่เกดกับมน
เดินขนาดไหน
น้องอาม
วันนี้พี่น้ำฟ้าแต่งตัวสวย
ปาเจรา
เขิน
ด่า
ได้ยัง
ด่า
เดี๋ยว
คนหน้าควาย
เพิ่งเจ็ดเองเอาแปะ ลงมา
คือเขินมากไม่ไม่ขัดบอก
เจ๊จะบอกพี่โนดเนี่ยแอบบอกว่าพี่โนด
เดินไม่ได้
ปกติเห็นแต่ใส่
ใช่ค่ะ ก็ยังอยากใส่บอมอยู่นะ แอบเขินไม่มั่นใจตัวเอง
เดินไป
ไม่มั่นใจนะคะ ใส่ชุดพวกนี้ ไม่ว่าออกกี่รายการใส่กระโปรงไม่เคยมั่นใจเลย
อย่ามือปิด มือไว้ข้างล่างอย่าปิด เออไม่ไม่เป็นไรมันต้องของพวกนี้ไม่ต้องโชว์หัวอย่าปิดลองดูนี่อย่าปิด เร็วแน่ป้า เดินไปอยู่อาจารย์หมอเร็ว ไปเร็วเร็วไปจ้า
ไม่ถูกเร็ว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 นะ
เร็ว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 
ปากอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็ตีนกระทืบเลย
มามาไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่นู้นเดี๋ยวเขา
สวัสดี
ครับสวัสดีครับลูก ขอเก็บภาพให้หมดก่อนแล้วกันอะอ้าวดี FC หน่อยนะจ๊ะอ่าแล้ว
เงินอาจจะหายได้นะครับ
เดี๋ยวเราคุณดันลงได้เวลาลง
พี่โน้ตสวัสดี ทุกคนอย่าอย่าจำไอ้ปากไอ้ควายพูดนะบ้านฉันค้าขายเต็มบ้านเลี้ยงหมูเยอะเลย อาชีพดีงามมากเลย ไม่ใช่เป็นไอ้ควายอย่างนี้
เดี๋ยวซ้อนไหนครับซ้อนไหนครับ
ป้าป้า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ขอถ่ายรูปซ้อนไหนนะครับคุณแม่ยืนซ้อนไหนครับซ้อนไหนครับเดี๋ยวให้ช่างภาพเก็บภาพแป๊บนึง
ป้าป้าป้ามางี้มาป้าป้าป้ามางี้ป้ามางี้
กูไม่อะไรเนี่ยอยู่บอกให้พี่โนดจริงชีวิตจริงกูนะไม่ใช่แบบนี้เลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับคุณพี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตกล้องหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ถ่ายครับมาพร้อมนะครับสามสองอีกรูปหนึ่งนะครับอ่าโอเคครับผมใส่เลยครับ
ตอนนี้
ไม่ถ่ายว่า
เงินหายไปปึ้งนะอยู่ในกระเป๋ารัตนาแล้ว
ไอ้ปากส้นตีนอย่าไปฟังมานะ บ้านฉันร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งการค้าขายบนบ้านเต็มเจ๊จุกรับเย็บเสื้อผ้าใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูเยอะไอ้ควายนี่ไม่มีอะไรเลยพี่ชายเราเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาล
โอเคนะครับ
พี่เงินระวังนะเขาเอาจริงนะ
โอ้ยเงินอย่างนี้บ้านกูมีเงินอย่างนี้เลย
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอจัดระเบียบเดียวนะครับ เดี๋ยวขอ.